เอาประสบผลสำเร็จพี่น้อง ผัดอีกรอบด้วยจ้า เพราะว่า น้องบอกว่าแซ่บแซ่บได้กินพุระตอนว่าสั่นก็เลยผัดอีกรอบค่ะ ประสบผลสำเร็จนะคะ ผัดพริกไก่ของเรานะคะ ว้าว ใส่น้ำมันหน่อยนะคะ ว้าวเลย <laughs> เลือดคามบะเนผัดพริกไก่มันกะสิมีบักพริกกับ กระเทียมนะคะ เลิศเลิศ เลิศเลิศค่ะว้าวนะคะ ปั่นอีกเนี่ยค่ะนี่ปั่นบักพริกหอมๆกระเทียมหอมๆค่ะเอามือขวาดโอ้ ก็สิแสบแต่จะเอาน้ำไปโคเล่โคเล่จังหน่อยนะคะ นี่ค่ะว้า มันแบบว่า ฟืนนะคะมันก็สิแสบเป็นบ่ค่ะพี่น้อง จ้า แสบด้วยค่ะโอ้ดี หอมด้วยค่ะเนี่ยผัดพริก กับกระเทียมสะกอนนะคะ ให้หอมๆพูนนะ <laughs> เสียงกระทะโคเล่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 นะคะน้องว่าได้กินพละตอนมาจากอัมมะกสิจัดให้อีกตัวค่ะเพิ่มพลังบวกเนาะ มาเลยเฮาก็สิเติมน้ำ คลุกพริก ตอนที่เฮาใส่ไก่ลงไปก่อน เลิศค่ะสูตรนี้เลิศ นางเลิศมากเลยนะคะ ไม่พอกินค่ะต้องผัดจานที่สองนะคะไฟเราก็ได้แล้วมาใส่ไก่อู้หอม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  ผัดพริกกับกระเทียมที่บดนะคะ โอเคทีนี้เรามาใส่ไก่นะคะ ใส่ไก่ค่ะไก่ของหนูกะ มาล้างซาวเกลือเรียบร้อย อันนี้ก็สิได้กินผู้ละ3ตอนอยู่แล้วค่ะนี่ <laughs> สิได้กินผู้ละ3ตอนอยู่ด้วยจ้า ได้กินแน่นอนละ3ตอนเนี่ย ก็สิสดชื่นนะคะ ไก่มันบ่แม่นอัน นี่นะคะมันจะสิหอมมันสิเข้ากันใส่ใบโหระพา ใส่อัน ฟืนลงไปนะคะ ต้องผัดกับฟืนค่ะจังหอม ฟืนทานเนาะต่างกันอยู่เด้ พ่อโบราณเพิ่นเฮ็ด มันจะต่างกันบู้เลิศ ใบโหระพาตัวนี้ เลิศจริงๆเลยนะคะหอมจริงๆแซ่บเลยค่ะ <laughs> ปึ๊กบึกปึ๊กบึก มีความสุขจังเลยนะคะ ฮะ
เสาห่อนบ่
ฮ้อน ใส่ไม้ข้อฮ้อนว่าสั่น
ลบฝนไว้แน่ใหม่ใส่ถุง
สิได้กินบุละ3ตอนอยู่ดอกรอบนี่
บ่ลบฝนไว้แน่สะดอกว่า
เออดีอยู่ฮ้อนดีดี
อัน นั่นน่ะมันตากฝนเอาถุงใหม่มา
แซ่บอยู่เด้เนาะ
จักแล้ว ลดหุ่นเฮาบ่กินน้ำเขาแล้ว
บ่แซ่บได้หอม คนนะมันเป็นอัน นี่ฉันต้มไก่ให้ลูกสาวลูกชายฉัน ต้มไก่ก็เรียบร้อยคนนะโค้งไก่
น้องหรือโค้ง
โค้งปะเปียวบ่
บ่แล้วบ่กินกระดูก
บ่แล้วเขาก็ลาบเขาก็แค่เอาเนื้อมันแหม
โอ้
เอาบ่นี่แซ่บเด้
ตากไม้มันก็ได้นะ
นี่
บ่กินไป นี่ใส่นี่นะ
นี่ไปแบ่งมันห่อน นี่เดี๋ยวใส่เลย มันดี เราก็จะเป็นระบบนี้
ซื้อที่เจเดอร์สองอันก็6 บาท
รู้สึกมันก็ออกแล้วมือผมมันก็ผัก
มันเฮ็ดแนวไหนมือถือบ่เขตที่ทาง
มันกับสะบัดลงกระจกกระแตกหมู่บ้าน กระจกบานงามเหมือนกันน่ะ
แม่พวก
ฮะ
ซื้อแนวมาสูกกล่อง9 บาทมันจะงามบ่แตก
เออ
ทุกอย่างมันดี
อัน ไอ้อ้อยตะหลิวอยู่ไหนไหนเนี่ยกระทะอันนั้น ทุกอย่างนี่
เอามาล้างดีๆบ่ล่ะ
ฮะ
เอามาล้างดีๆบ่
ดีสะดวกดีที่กับเขาดี
เออ ใช่ก็ไปมุดหัน
อืม
สิมาแก่ผลไปหยังแต่ลำพังเฮ็ดกับเมื่อยก็แห้ง
อืม
หาแนวมันสบายจะแข็งบ่จังว่าจะตาย
โอ้หอมดีว่ะโอเคขึ้นมากระตาย
โอ้ย อัน เปื่อยบ่ได้ยิน
เปื่อยแล้วเนาะ
อัน มันอะไรอยากออกหิวบ่หรือหยังลูก
เปื่อย อีหยังหิวนั่นแล้วนะ
เงี้ยวเงี้ยวให้เพิ่น
อยากกินอันอยากกินโครงไก่ต้ม อยากกินอยู่นะไปป่อนเนี่ย
บ่ได้บ่ได้บ่ว่างเวียกหลาย
ว้ายโอเคโอเคอันนี้ก่อนเห็นทานเขากินก่อน
เออบ่ยากดอกฝากก็ลูกบ่มีเวียกดอกหมู่เจ้าน่ะ เป็นนมก็อีนั่นอีกคือกันนะ ไอ้เตี้ยนมไข่ลูกกินนมบัด
โอ้ยเกินหอดลูกมันได้เนาะงามโพ
คือโตงามๆพุ่นอ้วน
อืมนี่ตัวงาม
มันคือบ่คือซุมนี่บ่คือบ่ทันได้ใหญ่ซื่อดอก
ฮะ
อาจสิคือกันก็ได้บ่จัก
บ่ก็งามคือเก่าเขานั่นล่ะซุ่มนี่ก็งามเด้ มันบ่งามเด้งาม
แม่ตีฮะแม่ตี ไปต่ำเมียแหละ
อืมใหญ่เอแหละ
ยืนได้เนาะมือแล้วจักสกแปด
โอ้ย
ยืนเร่งเมื่อย
อืม
ตัดแม่มันถูไถไปโหลดเสียงเฮ็ดละเอียดละอ่อน
โอ้ลูกค้า
40 บาทนี่
ลูกค้ากับพ่อใจค่ะ พ่อใจค่ะลูกค้า
เหมือนรถพ่วงเนี่ยมาบ่บ่ผัวเมียรถพ่วง ผัวเมียรถพ่วงเนี่ยมาบ่เปิดไว้มันเห็นบ่ อัน
หืม
ผัวเมียรถพ่วงจักมาบ่มา
อืม
บ่ที่แรกมาถ่าแล้วบัดนี้ ถ่าโดนบ่ไหวแล้ว
อืม
มันคือร่วงใบอันนี้
ฮะ
ใบนั้นคือร่วง กระสอบน่ะยาย
โอ้เออมาอันอัดเสาขั้วเลย ค่ะอันนี้กำลังผัดจะสุกแล้วด้วยจ้าแซ่บแซ่บหอมๆด้วยค่ะ รอบนี้แซ่บแน่นอนเลย รอบที่แล้วก็แซ่บรอบนี้ก็แซ่บนะ มันแซ่บน้ำผัดเตาฟืนนี่บ่นี่เนาะ เฮ็ดจังได
แต่บ่แม่นแล้วค่ะ
เนาะอาจสิเป็น
เดี๋ยวกูโผล่มันน่องใหญ่
ฮะหรือจังได
จะพ่นหูมันน่องใหญ่
ฮะเพราะว่ามันแซ่บย้อนผัดเตานี่ล่ะ
เห็นบอกว่าเสียไปทางอ่ะมันใส่ตะพื้น
เออเขาก็ว่าอยู่เนาะ
แต่สิเสีย
มันก็สิแซ่บย้อนฟืนนี่ล่ะ อีหลีเด้ ต่างกันอยู่เด้เนาะ สิแซ่บย้อนฟืนเนาะค่ะเนาะบ่แม่นแซ่บย้อนคนผัดเด้ แซ่บย้อนฟืน หัวแซ่บย้อนคนผัดนี่ล่ะคนใส่ใจนี่ล่ะแซ่บย้อนลานกุ้งต่ำนี่ล่ะ อันไหนก็
ร้อนบอกยายไปว่าเขากำลังผัดเอง
เออกำลังผัดนี่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ โดนจักหน่อยเพราะว่าเขาเป็นน่องค่ะ
นั่งสลบสลบเลย
จะได้เลย
ใส่จานเจ้าเอา
ฮะ
ใส่จานเจ้า
โอเคใส่ซอสก่อน วู้เดี๋ยวนะฉันมองไม่เห็น2 3 4 5 6 7 9 10โอเค
ไล่เลย
บอยเฮ็ดคลิป เพิ่มพลังบวก เสียบนอนเขาไม่เสียบ มองไม่เห็น หอดใส่หรออันโรดีมันใส่มา
โอ้จิ้มก่อนสิเผ็ด
ว้าว กินเบอร์ได้เลย
เบิด
ต้องอยู่ฟื้นเขาอีกค่ะ
เดี๋ยวล้างถ้วยขาด้วยเนี่ย
แล้วอ้อยแล้วแล้วอ้อยมาเสร็จละ
สุกบ่เลย
สูกันแล้วบักโดนจนแห้งคุณนะ
อ่ะตักให้ยายกับอีแซมอ่ะพ่อยายตู่
โคตรเผ็ดเลย
ใส่พริกแกงหรือพริกหยัง
ไปจีบปั้นใส่กระเทียม
อ๋ออันเครื่องปั่นหน่อยๆ มันนัวบ่เลย
นี่ก็ โอ้ยแซ่บ
ก็กินแล้วบ่